ถ้าถามว่าโกโก้สุรินทร์มันมีดีอะไร ก็คงต้องบอกว่ารสชาติมันออกโทน caramel note ถูกอกถูกใจกันนะ Cocoanism เราก็เลยใช้เป็นแหล่งนี้ครับ แต่เอาจริงๆ ถ้าใครเป็นสายโกโก้เนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าโกโก้มันมีรสชาติที่หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นโทน nutty fruity earthy apricot นะครับ ออกโทนน้ำผึ้งออกโทนคาราเมล โอ้ยเยอะไปหมด เอาเป็นว่าจะรสชาติอะไรก็ได้ ขอแค่มันอร่อย นุ่มลิ้นละมุนก็พอละ ซึ่งปกติเวลาเขาขายกันเนี่ย เขาจะขายกันตามงาน Coffee Fest ออกงานออกบูธ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะไม่ใช่ออกงานบ่อยๆนะ เราก็เลยอัดไลฟ์ขายกันดีกว่า เอาสนุกนะครับ ก็จะมีลูกค้าสายโกโก้นะครับที่สั่งซื้อกันไป ตอนนี้ก็ออกไป 35 ถุงแล้วนะ เพิ่งขึ้นตะกร้ามาได้ประมาณสัก 3-4 วันเอง บอกเลยว่าถ้าเอาไปทำเป็นช็อกโกแลตร้อนนะ โอ้โห โคตรฟิน ใส่นมสดสัก 4 ออนนะ เป็นนมสดร้อนนะละลาย โอ้โห ฟินมาก ใครที่ยังไม่เคยทานพวกโกโก้แท้ 100% นะ ก็แนะนำนะ อยู่ในตะกร้าสีเหลืองครับ สามารถกดสั่งเข้าไปได้เลย เหลือไม่กี่ถุงแล้ว รีบสั่งมากันเยอะๆนะทุกคน